อันยองฮาเซโย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็พบกับ Moki YuMin ในเกม Sound of yuyuko นั่นเอง แขกรับเชิญก็ข้างๆอะ
ดีครับผมชื่ออาร์ตครับผมมาเล่นเป็นเพื่อนเธอเฉยๆครับคุณเธอไม่มีเพื่อนเดี๋ยวคุณเธอเหงา
เอ้ยเสียงแหบ เสียงข้างนอกอาจจะรบกวนขอโทษด้วยนะฮะ
นี่เธอขอโทษคนอื่นเป็นได้เหรอ
เป็น How to play วิธีการเล่นนะ ก็ใช้เมาส์โดยหลักๆ แล้วจะใช้ลูกศรในการเลือกทิศทางของเกม spacebar แต่ในประจำ <laughs> โอ้ย แต่ในบางจังหวะต้องกด spacebar รัวๆ พังไหมเนี่ย พังไหม
พังทำไมอ่ะ
ก็มันกดรัว
ไม่พังหรอกน่า
ตรงไหนอะ
ของเธอด้านจะตายเพราะเธอหน้าด้านไง
โอ้โห
เอาช่างเหอะล้อเล่น
อะ เป็นคนพูดถือไมค์โอเค จะพูดก็พูด
ไม่พูดแล้วเธอก็เล่นสิเออเนาะ
เสียงแบบ ก็เริ่มเลยนะคะ
บ้าจริง ไม่น่ามาเสียเวลากับเธออีกเลย
ว่าอย่างงี้ไหมเสียง
ฮะ
เสียงมันขนลุกไหม
ไม่นี่ก็เสียงธรรมดานะ
ก็ว่างั้นแหละ
ต้องรีบหน่อยละท่านยูยูโกะคงรอนานแล้ว
ไม่ต้องพากเดี๋ยวพากเอง
ก็รีบลินเล่นสิ
ถ้าจำไม่ผิด น่าจะไปทางนี้นะ
เหรอ
หันซ้าย หันขวา ก็ไม่มีอะไร
เธอจะหันขวาตามที่เธอมาทำไมนะฮะ
เสียงอะไรน่ะ
น่ะ มีเสียงอะไรมันน่ะ
หรือ
โอ้ มาริสาหันไปเถอะ
เมื่อกี้นี่มัน
ขึ้นสิ
อะไรรีบกลับตำหนักดีกว่า
กลับหรือ
ไม่ต้องมองซ้ายมองขวาหรอกรีบขึ้น
ไม่ต้องหันไปข้างหลัง ตรง ตรง หรือซ้ายหรือขวาดิ
ไปซ้ายไปขวาก่อนดีกว่าเนาะอยากเจอความท้าทาย
อืม
เสียงอะไรน่ะ
อืม ไม่เลยใจกลับเถอะ เอาอีกแล้
เสียงอะไรน่ะ
ว จะเดินไปสักทาง
นั่นมันอะไร
อะไรอะ ดูมะ
ดูนิดนึงก็แล้วกันนะไม่เคยุเห็น
ค้นๆแฮะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
หมวก หมวก คุ้นคุ้นมีอาร์ตมีวะ
ไม่มี
ซื้อ
เอาไปทิ้ง
อ๊ะ
ทำแล้วฮะ
โอ้โอ้โอ้
ทำกรอกน้ำแล้วฮะ
โอ๊ยเจ็บ
ฮะเออไม่นับแล้วฮะอันนั้นไม่อันนั้นไม่เกี่ยวละ
โอ้ยเจ็บ
เรียกกดสเปคปาเลย
ฮะ ฮะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ฮะ น่าจะหนีพ้นแล้วนะ
ไอ้เนี่ยใช่แมวนั่นหรือเปล่านะแมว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 
ไอไอตัวไอตัวสีชมพูปะ
ใช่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  มันบินได้ไม่ใช่เหรอ
ไอที่มันหอบคนไปอ่ะ
อ้าว นั่นท่านyuyukoหรอก แต่เหมือนจะไม่ใช่ นั่นใครน่ะ อย่า อย่าเข้ามานะ เมื่อ เมื่อกี้นี่มันอะไรน่ะ
ไปแล้ว ดึงจบไปแล้ว
ใครต่อยนะ
ฮะ หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อยู่แถวนี้ไม่ดีแน่ รีบกลับตำหนักดีกว่า
ก็ไปเร็วๆสิ
อ้า
ไม่นะ spacebar อีกแล้ว
กด
โอ๊ย ทำไมถึงตกลงมาได้ล่ะเนี่ย
มาริสะ
ฮะ
อยู่รอความจริงไม่น่าจะดีนะ
ฮะ ฮะ น่าจะหนีพ้นแล้วนะไม่เอาแล้ว
ก็นั่นสินะ
ไม่ ยอม
เสียงมาแต่ไกลเสียงอันคุ้นเคย โยมุ
อะ
โอ้ย อืมจะล้มอะไร
โอ๊ยเจ็บ
สะดุดอะไรนักหนาเนี่ย กด spacebar เร็วๆสิ นางนี่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
มาริสะค่ะ
น่าจะหนีพ้นแล้วนะ
อาจจะอะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่น่าไปดูหรอก ไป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  ตาย
เฮ้ยโยมุนี่มาริสาเองนะ
ตกใจหมด
โยมุ โยมุ โยมุ
เสียงมาริสะแบบว่า เขาตัดก่อนโอเคก็ กลับมาที่เดิมอีกครั้งนะเมื่อกี้ผิดพลาดไม่ทัน
กดเลย กด
หักมาได้ไงล่ะเนี่ย
เธอจะสำรวจทำไมอ่ะ เธอก็
สำรวจดี
เหมือนจะมีคนทำหักมาก่อน แล้วเอามาตั้งคืนนะนี่
และตั้งคืน โอ้ยมักง่าย
สำรวจอีกแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวมันจะเจอความดี
ฮะ ยอม
สำรวจแล้วไม่เจอนะ
สำรวจสองครั้งจะตายนะครับ บอกไว้เลย
จ้ะ
เสียงมาอีกแล้
เสียงนี้อีกแล้ว
ว
อ้อมไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว
เชื่อดิต้องมีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
โอ๊ย เจ็บ
นั่น hitbox โยมุออนไลน์
อ่านออกได้ไงเนี่ย
เนี่ย ม่านม่าน barrier ป้องกันโยมุเข้าไปอ่ะเพราะมันกลับช้า
นี่มัน เขตอาคมนี่ วิธีเขียนแบบนี้ มีแต่ท่าน yuyuko เท่านั้นแหละที่ทำได้
มีการรู้ด้วย
ตรงนี้ก็มี มันยังไงกันล่ะเนี่ย ฮะ ต้องเข้าไปสินะ
จะเข้าไหมล่ะ เข้า
ไงห้องมืดอย่างนี้ล่ะเนี่ย ฮะ นั่นอะไรนะ
เสียงหลอนมาไกลเลย
ท่าน yuyuko
สำรวจ
อ้าว ตุ๊กตาหรอกหรือ
เสียงเศร้ามากอ่ะ
เศร้าตรงไหนอยากจะตกใจ
อ้าว ประตูล็อก
เราจะให้กดทำก็แซ
นี่มัน
หากุญแจ
หากุญแจเหรอ
รู้เลยว่ามันต้องอยู่ตรงไหน ด้านนี้ด้านนี้
เอ๊ะ มีอะไรเขียนอยู่ด้วยนะ
น่าแป๊บเดียวเอง
ห้องรับรองสอง ห้องนี้ก็ไม่เปิดไฟอีกแฮะ
ก็เรื่องของคนดีไม่เปิดไฟอ่ะ
อ้าว
เธอมาช้าเองนี่นะ
นี่มันรูปวาดของพี่ทริกนี่นา ปกติ
ผ่านไปเจ็ดล้านยังไม่พอ เจ็ด อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สองรวมเป็นหนึ่งโยมุกับถุงข้าวสองเป็นหนึ่งสาม
สามเจ็ดสาม สามเจ็ดสามสามเอ้ยมันไม่ใช่มั้ง
นั่นมันเป็นสองกับหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวสองหนึ่งสามสองรวมเป็นหนึ่ง
สาม
เท่ากับสองสองคนรวมเป็นหนึ่งเดียว โยมุกับถุงข้าวก็สองเจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
ชายผู้ทำให้ซากุระบาน ด้วยขนแกะสีชมพูหมายความว่าไงหนึ่งนับต้นซากุระมั้งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แปด ทุ่งนากับควาย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
ไม่ไม่นับควายอะ
ไม่ไม่นับไปนับความมั่งคั่งของฮาคุเรหมายความว่าไง
ไม่รู้สิ
อันนี้หนึ่งมั้งไม่รู้โอ้ย
เปิดประตูยังไงอะ
ต้องใส่รหัสสินะ
เนี่ย เจ็ดสองสาม แอ มาต่อกันเลยดีกว่ารู้ละ
ต้องใส่รหัสสินะ
สามสองสามหนึ่งหกเก้าศูนย์ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอลองอีกรอบ
ต้องใส่รหัสสินะ
อ่ะลองดูอ่ะ
เหมือนยังไงนะ
อ่ะเดี๋ยวบอก
แน่ใจนะว่าเธอเข้าเกมแล้วอะ
พอแล้ว สามสอง
สาม
สาม หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ อ้าวไงไม่ติดอ่ะ
มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่ามันอ่านคนละอันก็ได้
เดี๋ยวนะ
เราลืมสิ่งสำคัญอะไรบางอย่างไป
อันไหนเนาะ อันนี้ไม่น่าใช่แต่ อ๋อลืม
ต้องใส่รหัสสินะ
แล้วก็ไม่ติดอ่ะ อ๋อสงสัยต้องตัด part ใช่ไหมเนี่ย มันก็สามสองสาม
ต้องใส่รหัสสินะ
เอ้ยหรือว่ามัน
ต้องใส่รหัสสิ
ก็ต้องใส่รหัสแล้วมัน ไม่ไม่ไม่ สาม หน้า
ต้องใส่รหัสสินะ
มันก็สามสองสามขอตัด part ไปก่อนละ